ต้อง เราทำตั้งนานเราไม่ได้ <laughs> อันนี้ต้อง ต้องให้ย่าสาธิตว่าต้องทำแบบไหน เราทำไม่เป็น
นี่พอนี่ก็ให้
ย่าต้องทำแบบไหนอะคะ
อืม กูไผ่ ทำมาหาหิน
ปลามันจะอยู่ ตรง ต้องเอาสวิงแนบไว้ที่ขา แล้วย่าก็จะคุดคุดคุด ทำจะอี้นะ แล้วปลามันจะมาจากไหนเนาะทีนี้คอยดูนะคะพี่น้อง
อืม
ไหนได้ไหมย่า
ถึงบางกำมันก็ได้บางกำก็ได้อะ
บางคำก็ได้ บางคำก็ไม่ได้
ไม่ได้
เอาลองดู
น้องเก็บมาหินนั่นทิ้งไปพุ่นเลย มีฟ้าไปเขาผ่าน
ต้องลองดูนะคะ
เก็บทิ้งไปเลย
ว่าย่าจะทำได้ไหม ดูน้ำไหลอย่างนี้นะคะ
ไหนนั่น
โอ้โห เราก็หาไม่เป็นนะคะ เราต้องดูย่าก่อน ย่าวิธีทำของ ย่าบอกถ้าหาดีๆครึ่งวันนี่ ก็ได้หลายตังค์นะคะ ได้ไหมคะย่า
ได้
ไหนเรามาดูก่อนซิปลาเป็นยังไง
อืม
นี่ฟ้า
อันเนี้ย ตัว
อ่า อ่าลงแล้ว
ได้ตัว
เห็นบางกำได้หลาย
เป็นบางคำ
อืม
บางกำ
สองครั้ง
บางครั้งใช่ไหม
น้อง อันนี้บดีอันนี้อยู่ไกลๆก็มาเห็นไหม
เออ ลองดูย่านะคะ บางทีฟังออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ พี่น้องครับ ดูรอบถัดไป บางทีย่านั่งทำครึ่งวันย่าบอกขายเขาขายจานละเท่าไหร่นะย่า ห้าสิบจานละห้าสิบบาทได้ประมาณแอปหนึ่งหน่อ ถ้าใครขยันหน่อยนะคะ ก็จะได้วันหนึ่งก็หลายร้อยบาท วิถีชาวบ้าน อันนี้คือเราให้ย่ามาหา ให้เราทำให้เรากิน นะก็ได้ทีละหน่อย ต้องมีความอดทนสูงมาก น้องน้ำเย็นไหมครับ ไหน ได้ไหมย่า
ได้ สองตัว
อู้ นี่ได้หลายตัวไหนย่าดูซิปลาอะไรเอ่ย
อืม อืม
อืม
น้องบดีไปยำหั่น
อืม โอ้ได้แล้วนะครับ
น้องก็เก็บมาหินทิ้งเลย
พี่น้องครับ อืม
น้อง
ต้องใช้เวลาเป็นสักระยะหนึ่งถึงจะได้ สำหรับถ้วยหนึ่งที่เขาขายห้าสิบบาทนะคะ
อืม อืม
นี่ค่ะ วิธีแบบนี้ก็น่ามาอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครขยัน ทำมาหากินไม่มีวันอดตายค่ะ เพราะว่ามีแหล่งน้ำที่ใกล้หมู่บ้าน เด็กๆมีอาหารกินก็เพราะว่าย่าขยันนะคะ
อืม อืม
หาย่า อาย่า
อุ้ย
อู้ตัวใหญ่
อืม
โน่
น้องดิมาย่ำภาพอย่าง
โอเคสงสัยวันนี้เราจะได้กินแอปปลาแล้วครับ
น่ะ
พี่น้องครับ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ตามต่อไปค่ะ